เกม2กันต่อครับ
Team's turn to pick.
เกมแรกเป็นของ Never Give Up นะครับ ที่ได้1คะแนนไป เอ้ย ได้1เกมไปครับ พูดผิดครับ ทำการแบนของลอริออนกับอารัมไปนะครับ ทางด้านของนักล่า SCATTER ครับ
Red team's turn
ทำการแบนของออร่านะครับ
to pick.
แล้วก็โทรนไปนะครับ ทางด้านของ Never Give Up นะครับ เกมแรกดูเดือดมากครับ สกอร์รวม 15-1 นะครับ ทางด้านของ Never Give Up มาดูดันจริงๆไม่มี carry ครับ แต่ยังคงมั่นใจของทางด้านของมาเกงก้าครับ จะเป็นของผาคมอีกไหมครับ รอดูครับ หรือจะเป็นของคุณเมย์ครับ สามารถสลับกันไปได้ครับ แอดมินขอพักกินน้ำก่อนครับ เอาน้ำมาก่อนครับ แอดมินก็ต้องดูแลครับ ทั้งนอกเกมแล้วในเกมครับ เดี๋ยวไปกินน้ำก่อนครับ คู่นี้ยังมาเหมือนเดิมครับ อะไรที่มันดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรือเปล่าครับ
Blue team's turn to pick.
ทำการหยิบของ Wonder Woman ครับ เจ้าหญิงไดอาน่าครับ กับยีน่านะครับ มองไปทางด้านของแรมเบอร์นะครับ ทางด้านของนักล่า SCATTER นะครับ สองคู่นี้ครับ ใครแพ้ก็ตกไปอยู่ lower bracket นะครับ ส่วนผู้ชนะครับ จะไปรอเลยนะครับ คู่นี้ Grand Final นะครับ มองไปทางด้านของมีน่านะครับ เราคงมั่นใจไปทางด้านของไวโอเลตนะครับ ของคุณวัดนะครับ หยิบมีน่ามาครับ เกมนี้ครับ สวัสดี2คนที่อยู่ข้างนอกด้วยครับ โอ้โห ยักษ์แดงมาหลอกครับ เกมนี้จะได้เห็นไหม โอ้โห ทำการหยิบไปที่ยักษ์แดงมาหลอกครับ ผมอยากได้ skin ของคุณอาร์ตซะเหลือเกินครับ มากี่ทีก็ไม่ได้ครับ ตอนนั้นมาราคา 999 ครับ อยากจะได้มากๆเลยครับ skin นี้ครับ
To ban.
ว่าผมก็ชอบมาหลอกครับ เป็นตัว main ของผมเหมือนกันครับ มาหลอก อยากได้ครับ ถ้าเกิดมาจะขอตังค์เมียครับ 999 เองครับ
Red team's turn to ban.
ทำการแบนไป ที่อิชานะครับ เกมนี้จะจี้ไปทางด้านของคุณเมย์ครับ โดยเฉพาะเลยนะครับ อิชาลอริออนนะครับ ฝั่งโน้นก็ยังเช่นกันครับ ไม่ปล่อยให้หลุดนะครับ ทางด้านของออร่าโทรนแล้วก็เด็กซ่าครับ เป็นตัวเมนครับ มองไปที่มูราดนะครับ เจ้าชายทะเลทรายครับ มูราด มองไปทางด้านของคิวเรนครับ
To ban.
จี้ไปของคุณเอมมี่อย่างต่อเนื่องครับ ทำการแบนของมักกังก้าออกไปครับ
Red team's turn to pick.
ไม่อยากโดนมันปาพิษอยู่ข้างหลังครับ เกมที่แล้วป๋าฟรีมากเลยครับ ลงมาครับ สายล้างครับ <laughs> มาครับ จินน่าครับ รออยู่ครับ ไม่รู้ว่าจะได้ลงเปล่าครับ ต้องรอดูนะครับ คุณหมอนะครับ จินน่าตัวนี้ครับ จะได้โชว์ลวดลายครับ มองทางด้านของรอเรียวด้วยนะครับ คุณแม่ครับที่หลุดแบนไปนานซะเหลือเกินครับ อยากให้กลับมามากครับ ผมก็ชอบเล่นรอเรียวเหมือนกันครับใครก็เข้าแต่ตัวเองหมดครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูการ แข่งขันครับมองทางด้านของ
Blue team's turn to pick.
อีกนิดนะครับศาสตราจารย์ดับเบิลดอร์นะครับ เวเลสกับลิโป้ครับ สองคู่นี้นะครับ ตัวดูดเลือดยับยับเลยนะครับทางด้านดูดเลือดถึง3ตัวครับ ฝั่งนู้นถ้าเกิดไม่ออก Curse of Death ครับ อยู่ยากนะครับ ทางด้านของ Never Give Up นะครับ เปลี่ยนครับ
Red team's turn to pick.
มองมาทาง ด้านของโมทอสนะครับ กับอัศวินรัตติกาลนะครับ แบทแมนนะครับ เกมนี้ครับจะได้เห็นตระกูล DC สู้กันนะครับไม่ว่าจะเป็น DC ของทางด้านของแบทแมนนะครับ หรือว่าจะเป็น DC ทางด้านของเจ้าหญิงไดอาน่า วันเดอร์วูแมนนะครับ เกมนี้ DC สู้กันครับ เมื่อวานครับ โมทอสของทางด้านของนักล่า SCATTER นะครับ ก็โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับ แต่ว่าจะเป็น คนเล่นคนละคนนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นของคุณงามไส้หรือคุณเอ็มนะครับ ไปครับ DC ครับ คู่ปรับของแบทแมนนะครับ โจ๊กเกอร์ครับ เกมนี้ ศัตรูก็ต้อง ของอัศวินรัตติกาลนะครับโจ๊กเกอร์ครับอยู่ในมือของคุณเมย์นะครับเกมนี้ เมย์ไวร้ายนะครับสมฉายาชื่อเขาจริงๆครับ ยังเหมือนเดิมครับ jungle ฝั่งนู้น ก็ยังยึดมั่นในเจ้าหญิงไดอาน่าครับ Wonder Woman นะครับ DC ถึง2ตัวนะครับทางด้านของ Never Give Up นะครับ ใครเป็นแฟนคลับทั้ง2ทีมครับช่วยเชียร์ด้วยนะครับทั้ง2ทีมนี้นะครับ ใครเป็นแฟนคลับทีมไหนนะครับ
10 seconds remaining.
เกมแรกนะครับเป็นของ Never Give Up นะครับที่ได้1เกมไปนะครับ เกมนี้จะเป็นยังไงครับเรามารอชมกันได้ครับจะมีเกมที่3หรือเปล่าครับ
Welcome to Arena of Valor.
เริ่มการแข่งขันครับ
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds. Prepare to engage.
จะมาเวทหรือเปล่าครับ Never Give Up ครับเดินมาถึง3ตัวครับ มาหลอกก็เป็นตัวเวทต้นเกมอยู่แล้วครับมาพร้อมกับยีน่าครับก็จะไปเข้าไปเวทนะครับดูจากรูปเกมนะครับ ไปแล้วครับหัวเพนนะครับป่าคมนะครับ วางหกเหลี่ยมไปรอเลยครับทางด้านโจ๊กเกอร์ครับ เดินเกม3เหมือนเดิมครับ ตามสไตล์ของ Never Give Up ครับ ไปนะครับเข้าแดงครับแต่แดงถูกดึงไปครับ แต่ว่าเข้าอย่างรวดเร็วครับ จะเอาไหมครับไม่เอาครับดักพุ่มดีกว่าครับ กระตุกไปครับหาบ้านหลอกมาหลอกปาดสวนไปเลยครับ โอ้โหติดกาวใต้ช้างครับ แลกกันคนละหมัดไปครับข้างล่างนะครับเดินเกม3ครับ ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์นะครับ เลือดน้อยจะจัดเลยครับทางด้านของมาล็อกนะครับ ยิงสวนไหมครับ โจ๊กเกอร์ก็ยิงครับ ต่างคนต่างสวนครับ โจ๊กเกอร์ออกมาแล้วครับ เฮอร์เมสครับรองเท้าแก๊งครับรองเท้าเติมเกมไว้ครับยิงสวนไหมครับ เวลเลตนะครับ มาล็อกกลับไปรีนะครับคุณอาร์ตนะครับ แบทแมนครับเดินขึ้นไปแล้วครับ ยังไม่สี่นะครับ ทางด้านของ Wonder Woman ครับ ทำการฟาร์มแดงก่อนครับช่วงแรกก็จะฟาร์มช้าครับเวล4แล้วครับ โมทอสครับเข้าไปกุกคลิกครับเคลียร์ wave ครับเหมือนจะรู้นะครับว่าเขามาปิดครับ มันรู้หรือเปล่าครับโอ้โหเข้าไปสับครับเหมือนจะโดนปิดครับไปแล้วครับ เจ้าหญิงไดอาน่าครับอิสเลตท็อปออฟเซเมชั่นครับเข้าไปครับแบทแมนครับ ปาปากกระแรงครับแต่ไม่น่ารอดครับเปิดดึงเข้าไปครับ first blood ของวันเดอร์วูแมนครับ ข้างล่างเหมือนไม่จะมีประเด็นครับ ไปครับกดถึงขั้นกด <coughs> ไปแล้วโดนกาวตาช้างครับกด flicker ไปเลยครับ ป๋าครับ อารมณ์ไม่ดีเดี๋ยวเล่เข้ามาครับตอนนี้ทำการเปิด Abyssal Dragon ครับ แอบเปิดครับตอนนี้ มาหลอกฟันเรื่อยๆครับรอเพื่อนครับ โจ๊กเกอร์ครับโอ้โหโดนยิงยัดไปครับ 60% ครับทางด้านโจ๊กเกอร์ครับเดินเคลียร์ลงมาครับ มังกรตัวนี้ครับเหมือนไวโอจะรู้ครับ โอ้โหกดล็อกใส่หมดเลยครับ ไปแล้วครับโดนปิดแล้วครับยีน่าครับเติมเกมไวครับ คนหลงข้างในครับไปคุณเลอร์ครับอัศวินนติการมานะครับปาปากกระแรงไปครับแต่ไม่มีคนตายครับไปได้หนึ่งศพครับจะรอดไปมาหลอกช็อกเหยียบใส่หน้าครับแบทแมนครับหายไปครับ วางกาวตาช้างครับโมทอสครับลงมาปิดครับแต่ลงมาปิดช้ากว่าคุณคิมนะครับตอนนี้ ลงช้าเกินมาเกินไปครับจะได้เก็บหรือเปล่าครับจะมาแลกด้วยชีวิตครับกดเหยียบลงไปตรงหน้าครับแต่ตรงนั้นมีถึง3คนครับโลกิครับถึงต้องกันนะครับวางทั้งหกเหลี่ยมวางทั้งกาวตาช้างครับกันไม่อยู่ครับตอนนี้ โอ้โหไม่มีมานาด้วยครับทางด้านของโลกิครับเหมือนโจ๊กเกอร์จะรอครับ หน้าแดงครับโจ๊กเกอร์ครับต้องกลับไปรีครับ ตอนนี้ครับโลกิครับยังไม่กลับครับ คุณเมย์ก็ยังไม่กลับครับเคลียร์ wave ก่อนครับมาหลอกครับเหลือเลือดนิดเดียวด้วยครับ ไปครับ โอ้โหกดใบไปครับแต่มีล้างครับออกไปได้ครับ อ๋อออกเป็น item ของตาครับมาหลอกนะครับ โอ้โหเหยียบใส่หน้าครับช็อกไปครับตอนนี้ หายครับอิสเลตออฟซัมเมชันครับ ไล่ล่าไวโอเลตครับทางด้านของวันเดอร์ครับเหยียบใส่โอ้โห damage แรงมากครับกระตุกเข้าไปครับโอ้โหหายหมดครับ ultimate ครับคุณสายลมนะครับ เอาอีกแล้วครับภาพเก่ายังชัดเจนครับ 8-1 ครับ มาด้วยฟอร์มดุดันนะครับ ทางด้านของ Never Give Up นะครับ ไปครับ wave เข้าตรงกลางแล้วครับทางด้านของคุณเมย์ครับยิงป้อมไปหนึ่งทีเคาะไปหนึ่งทีครับ วางสามเหลี่ยมเอ้ยวางหกเหลี่ยมครับทางด้านของโรกินะครับอเรสเตอร์นะครับ มาหลอกตัวนี้ครับ เห็นกูคลิกไม่ได้ครับช็อกเหยียบใส่หน้าอย่างเดียวครับตอนนี้โอ้โหไปแล้วครับป๋าโคมโดนครับแต่รอดไปได้ครับ เล่เข้ามาครับป๋าโคมบอก ทำการดัน wave เข้าไปครับทางด้านของโจ๊กเกอร์นะครับ คุณคิมครับเข้าไปโซนลึกครับเพื่อไปส่องบูครับว่าขึ้นหรือยังนะครับ เอาครับตอดไปครับ ทางด้านของยีน่าครับ เงินตอนนี้ครับต่างกันถึง 2,000 ครับตอนนี้ ทำการเปิดของอ b ิโซดากอนครับตัวที่2นะครับของ Never Give Up ครับ ไปครับ เหมือนจะรู้นะครับไม่เอาตัวนี้ครับอเลสเตอร์ครับผู้หลงครับ เรียบร้อยครับเดินเลนนั้นมุมนั้นครับหายครับ 9-1 เข้าไปแล้วครับตอนนี้ ยิงใส่มาหลอกครับไม่กระทบเลยครับ ดึงเข้าไป2ลูกเข้าไป2กดอันติเข้าไปครับแต่ไม่มีครับไล่เข้ามาครับ ชอบครับอีกนิดครับกดบักกะแรงไหมครับเหยียบเข้าไปครับกดตาครับเห็นแล้วครับแบทแมนครับตอนนี้ มาแล้วครับวันเดอร์วูแมนเจ้าหญิงได้หน้าช็อกเหยียบเข้าไป2ตัวครับปาดหาย2ครับตอนนี้เหลือแต่ใครครับตอนนี้แบทแมนครับไม่ลึกไม่น่ารอดครับตอนนี้เอาเข้าถึงหลังป้อมเลยครับอโลกิครับเปิดกาวตาช้างไปครับ มาครับ คุณคิมเข้ามาส่องเฉยๆไม่เข้าไฟครับ โดนเกิดล็อกเลยครับ ไปครับหายเหมือนกันครับ โจ๊กเกอร์ครับ 13-1 ครับ โอ้โห ให้คุณเมย์เข้ามายิงครับป๋าบอกเข้ามายิงครับผมเป็น mage นะไม่ใช่ carry ก็จะตีป้อมเบาครับตอนนี้ โมทอสยังอยู่ข้างบนครับยังไม่ได้เติมเกมครับเหมือนจะเติมเกมไวกว่านะครับ PK The Shark ครับ เสียกลางครับตอนนี้ทำการเข้ากลางครับ รวดเร็วครับ ไปครับบังกะแรงไปครับอิสเลตออฟตาเมชั่นไปครับตอนนี้ถึกครับเสียป้อมกลางไปครับตอนนี้ เล่นยากนะครับทางด้านของ mage นะครับถ้าเกิดเสียป้อมกลางไปครับ กลับไปรีครับทางด้านของ Wonder Woman นะครับ 405 นะครับเกมนี้โมทอสครับ เอาละครับสลับไปแล้วครับ เอาคุณเมย์เข้ามากดดันทางด้านโมทอสนะครับเกมนี้ ไวโอเลตครับยังไม่มานะครับตอนนี้ต้องเคลียร์ wave ข้างล่างก่อนครับ ถ้าเกิดเติมเกมช้าอย่างนี้จะไม่ทันนะครับข้างบนนะครับขวาแล้วครับ ทางด้านของ Wonder Woman ครับตัวจุดต้องจ้องเอาตีมังกรเล็กครับรอครับ wave ดันเข้ามาครับมาหลอกจดต้องจ้องครับมีทางด้านของ มาครับ XQ มาด้วยครับมาหลอกตัวนี้สายฆ่านะครับเปิดตาหาแบทแมนก่อนครับตอนนี้ เหยียบเลยครับเห็นแบทแมนไม่ได้เหยียบไปครับอิสเลตออฟซับมิชันไปข้างหลังครับตอนนี้เผาอย่างเดียวครับ wave ข้างล่างก็ดันครับคุณคิมนะครับตอนนี้ดัน wave มาครับพีเคโดยชาร์คครับดัน wave เข้ามาครับข้างล่างนะครับน่าจะเสียนะครับ ตอนนี้ โมทอสเคลียร์ช้ากว่าครับ เอาละครับเหยียบครับ สวนนะครับคุณคิมครับลำออกไปได้ครับ หนีออกไปได้ครับ มาหลอกตัวนี้เห็นไม่ได้ครับ spell XQ มาด้วยครับเกมนี้ เก็บงานอย่างเดียวครับ เลือดน้อยไม่ได้ครับเหยียบใส่หน้าอย่างเดียวช็อกอย่างเดียวครับ ไปครับอารมณ์ไม่ดีเล่เข้ามาครับไฟมันแรงครับไฟตัวนี้ไฟมันร้อนแรงซะเหลือเกินครับทางการเปิดของอ b ิโซดากอนตัวที่3ครับ เรียบร้อยครับ รวดเร็วครับ มังกรไม่พลาดครับ อัตราได้มังกร 100% ครับทางด้านของ Never Give Up ครับ 13-1 ครับเกมนี้ ไปครับ Wonder Woman ครับ ดันเวฟเข้าตรงกลางเหมือนแบทแมนจะรู้ครับ เอาครับแบทแมนครับส่องๆครับ ใช้สงครามจิตวิทยาครับลูกตาครับ บูขึ้นด้วยครับโลกิวางหกเหลี่ยมไปครับหาเจ้าหญิงไดอาน่าครับ Wonder Woman ครับ เอาละครับ เกิดในเย็นยิงครับดึงครับดึง Wonder Woman ครับเหมือนจะรู้ครับ ตอนนี้ครับล็อกใส่เลยครับช็อกเหยียบใส่หน้าครับตรงนั้นครับปาดหายครับตอนนี้เหมือนล่อซื้อครับ โอ้โหเลือดน้อยครับไปครับหายครับ โอ้โห หายไปกับไอ้นั่นกับตาครับ เอาละครับทั้งบูทั้งเลสครับโดนตัดหมดครับเหมือนจะโดนไบโอครับผู้หลงครับจะโดนปิดครับ เรียบร้อยครับไม่น่ารอดครับไปแล้วโจ๊กเกอร์ครับกด flicker เข้าไปเลยครับ โอ้โหยิงจรวดเลยครับวันเดอร์วูแมนกระตุกไปหาค่าเฉยเนี่ยครับ เลือดน้อยดึงเข้าไปครับเลือดมากดึงไปหาเขาครับ 15-1 ครับเกมนี้ เอาอีกแล้วครับ
A blue team tower has been destroyed.
ไปครับ จะมีเกม3หรือได้ไหมครับทางด้านของนักล่า SCATTER ครับ เปิดทางด้านของ Dark Slayer อย่างรวดเร็วครับ9นาทีครับเหมือนครั้งที่แล้วครับ9วิ9นาทีต้องได้ครับ ตัวทีครับ9นาทีครับ ไปนะครับ9นาทีของ Dark Slayer ครับเหมือนเกมที่แล้วครับภาพเก่ายังชัดเจนครับแต่กรณีครับ1-15ครับแต่จะต้องมีเพิ่มอยู่ครับ ยังมีเวลาอยู่ครับ ป่าครับเว็บตรงกลางครับ ดันเว็บเข้ามาหลอกครับบ่าแล้วครับ ยักษ์แดงครับตัวนี้ แล้วก็ป่าครับมาหลอก นี่ครับดูดปาดดูดปาดไปครับ ไปแล้วครับโมทอสครับ เรียบร้อยครับ มาหลอกครับเหยียบใส่เลเตอร์ครับตอนนี้เลเตอร์ครับโดนครับโดนทุกอย่างครับ หายครับ
Double kill.
double kill ครับ17-1ครับตอนนี้ wave ครับตรงกลางครับดันเข้ามาแล้วครับซ้ายก็ดันเข้าขวาก็เข้าครับเข้าทุก3ทางครับไม่รู้จะกันยังไงนะครับ การเสียถึง2คนครับตอนนี้ต้องรอให้คนเข้ามาครับถึงขั้นต้องปล่อยป้อมไหมครับ
Blue team tower has been destroyed.
เหมือนจะไวโอเลตครับ จะหลงอยู่คนเดียวนะครับเข้าไปล้ำครับตอนนี้ มาหลอกครับเหยียบช็อกใส่หน้าครับตอนนี้ เว็บตรงกลางก็ดันเข้ามาครับ
Been destroyed.
ไม่รู้จะกันป้อมไหนก่อนดีครับป้อมล่างป้อมกลางครับ เด็กไปแล้วนะครับ กระตุกมาหลอกครับ ไม่มีผลแล้วครับตอนนี้มาหลอกครับยืนได้ทั้งวันครับ ออกของด้านของเดอะเอนจิตมาครับเกมนี้นะครับลด cooldown ทั้งลด cooldown ทั้งได้เกาะ360นะครับทางด้านของมาหลอกนะครับ ชิ้นต่อไปน่าจะออกเป็นของทอยครับไม่ทอยก็ไกอาครับตอนนี้ทำการเข้าแดงครับอย่างต่อเนื่องครับ ขาครับ ทางด้านของอีกนิดนะครับน่าจะเป็นเปลี่ยนสายแท้งนะครับออกทางอโกนี่ครับชิ้นต่อไปน่าจะออกเป็นทอยด้วยเอนจิตหรือเปล่าครับ สายลด cooldown โดยแท้จริงครับตอนนี้ แบทแมนครับเข้าสู่ late game นะครับ damage ก็จะขาดได้หายไปครับทางด้านของโบเคนสเปียร์ครับยังไม่ได้ถึงชิ้นที่4นะครับตอนนี้โอ้โหบาหลอกครับเหยียบช็อกใส่หน้าเข้าไปข้างหลังครับตอนนี้หายไปครับตอนนี้ หายไปถึง2คนครับ ไปแล้วครับ คุณคิมครับเลือดหน้าแดงจัดเลยครับโอ้โหมีแต่คนเลือด low ครับตอนนี้โลกิครับสแตมอยู่ข้างหลังครับปากกาตาช้างดึงไวโอเข้าไปครับไวโอก็หายไปครับตอนนี้เหลือแต่โลกิครับผู้กันป้อมครับ ฝั่งเขาหน้าแดงถึง2คนนะครับ บาหลอกครับดูดปาดอยู่ครับตอนนี้ บาแล้วครับโมทอสครับ นี่ครับล็อกใส่บาหลอกก่อนเลยครับ โอ้โหเชือกมันสั้นครับตัวหญิงไดอาน่าครับเอาแล้วครับโดนแล้วครับ จะโดนสวนคืนครับโมทอสครับไล่ล่าไล่ตามเลยครับเอาเหงื่อมาครับถูๆครับ อิสเลตออฟซาเปชั่นครับเลือดน้อยจะจัดเลยครับตอนนี้เอาแล้วครับโดนสวนครับ สวนมาสวนกลับครับดึงโซ่กลับไปครับวากาวตาช้างไปครับตอนนี้ เอาลงไม่ดีครับ ไล่เข้ามาครับ อีกนิดครับไปแล้วครับ แบทแมนครับไล่ล่าตามล่าเลยครับตอนนี้อยู่พุ่มไหนครับ หาอย่างเดียวครับทำการเปิดมังกรเล็กก่อนครับตอนนี้ หาเงินหาตังค์ก่อนครับ เงินต่างกันถึง 6,000 ครับตอนนี้ การเงินก่อนครับ ไม่ได้ไปร้อนครับดันเวฟเข้ามาครับฝั่งของ Never Give Up ครับดุดันครับ 21-3 ครับ เอาครับ มาครับโซนทางด้านของ Dark Slayer ครับเหมือนจะรู้ครับแบทแมนครับมาส่องก่อนครับไปแล้วครับ ไปดีครับจะมีประเด็นทางด้านของ Dark Slayer ครับ ไปแล้วครับวอล์กไปแล้วครับแบทแมนครับ ไปครับแบทแมนครับ เข้าไปหนึ่งแนวหลังครับโดนโจ๊กเกอร์โดนอีกนิดเข้าไปครับมาหลอกช็อกเข้ามาครับปาดหายไปครับโลกิครับ ไวโอเลตครับยิงสแตมป์อยู่ข้างหลังครับแต่ยังโดนของนัวครับ เอาครับวันเดอร์วูแมนครับ ไปครับมาหน้าถือกำแพงครับหายครับเหลือแต่โมทอสตัวเดียวครับ ไปครับจะได้โซโล่พระโมทอสโอ้โหล้ำครับยีน่าครับเสียไปถึง4คนครับเกมนี้ครับ ตอนนี้จะเหลือโมทอสคนเดียวที่กันป้อมนะครับเกมนี้ ไปครับโมทอสเหยียบใส่หน้าไปครับตอนนี้ ไม่ไหวครับ ไปแล้วครับไฟมันร้อนแรงครับ โอ้โหแปะทั้งแปะหัวทั้งแปะอะไรครับเรียบร้อยครับเกมนี้เป็น 2-0 เลยครับ เป็น Never Give Up ครับที่เข้าไปรอครับในรอบของ Grand Final เลยครับตอนนี้ แล้วก็เป็นนักล่า SCATTER ครับที่ตกไปอยู่ใน ของ Lower Bracket นะครับ ดุดันจริงๆครับ Never Give Up นะครับ 26-3 นะครับสกอร์รวมนะครับ MVP นะครับ2เกมนะครับ MVP ผู้แพ้นะครับ และฝั่งนู้นก็ยังชัดเจนครับเป็น Wonder Woman นะครับ 909 ครับไม่ตายเลยครับ 15.8 นะครับ กี้กี้ครับคุณอานนท์บอกครับข้างนอกครับ คุณเทครับ 6.3 นะครับ ไอเทมที่ออกไปครับ damage ที่ทำไว้ครับเกมนี้นะครับ โมทอสอย่างถึกครับ แต่โดนลุม5ก็ไม่เหลือครับเกมนี้ครับไม่ไหวครับ โอเคครับ รอคู่ต่อไปได้เลยครับ